สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Autospinn Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้เราไม่ได้มา test รถนะครับ วันนี้เราทำอะไรครับเคน
วันนี้ครับผมเรามาร่วมโครงการครับรักโลกกับลามิน่าเก้าครับซึ่งเป็นโครงการปลูกป่าครับเพื่อติดฟิล์มให้โลกลดความร้อนของโลกที่
อืม อืม
ดูเดือดเหลือเกินช่วงนี้
ดูเดือด โอ้โห แบบบางที่นี่สี่สิบห้าองศาเนี่ยโอ้โห
ละอูเลยนะครับโดยตรงนี้เป็นป่าที่เรียกว่าป่าเบญจพรรณบวกหนึ่ง
ครับผม บวกหนึ่ง
ซึ่งจะเป็นป่าที่มีพันไม้ที่เราจะมาปลูกวันนี้ครับทั้งหมดหกสายพันธุ์ด้วยกันมีอะไรบ้างครับโคก
อืมมีอะไรครับ มีประดู่
อ่าหนึ่ง
มะค่าพยุง
ค่า
ไม้แดง ไม้สัก แล้วก็
ชิงชัง
ชิงชังโอเคครับ
ครับหกสายพันธุ์ด้วยกันครับอันนี้เราไม่ได้เดินเข้าไปถามข้างในมาก่อนเลยอันนี้เรา research มาจากบ้านเลยเรียกว่าทำการบ้านมาอย่างดีนะเพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆ
research นะหาข้อมูลกันเอง เพิ่งมาถึงโอ้
เหงื่อแตกโซกเลย
โอ้โหนี่ตัวเปียก
โอเคโครงการวันนี้กิจกรรมวันนี้กับลามิน่าจะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ
ครับผม
จากที่ถามเจ้าหน้าที่มานะฮะตรงนี้เมื่อก่อนเป็นพื้นที่ป่าที่ทรุดโทรมเราจะเห็นว่าบริเวณโดยรอบเนี่ยมันจะมีแบบซากต้นมงต้นไม้อะไรเนี่ยอยู่เพียบเลยเขาก็ทำการเรียกว่าอะไรนี่รีโนเวท
อืม renovate ติ
ปรับปรุงพื้นที่ปรับปรุงสภาพดิน
เตรียมไว้ให้
เกลี่ยผิวป่าให้เพื่อให้เรามาปลูกกันเดี๋ยว
อืมใช่ ครับ
อย่าเสียเวลาเลยดีกว่าเดี๋ยวเราตามมาปลูกกันด้วยกันเลยครับ
ไปปลูกกันดีกว่าครับผม
ครับแล้วตอนนี้นะเราก็จะมาปลูกป่ากันแล้วหลังจากที่พิธีเปิดเนี่ยเรียบร้อยแล้วพี่จันก็กับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น
อ่า ครับผม เออ กล่าวเรียบร้อยแล้วกล่าวเปิดเรียบร้อยอย่างเป็นทางการแล้ว
อ่าเริ่มปลูกแล้วนะ
วันตอนนี้ก็อยู่ตรงจุดปลูกแล้วครับผมจุดปลูก อยู่ที่ศูนย์วิจัยหมูสีจังหวัด
สระบุรี
บัตโต
โทโทจังหวัดเขาใหญ่หรือไงเราอ่ะนี่ครับ
ครับผม
มาปลูกต้นไม้กันโดยต้นไม้เนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นป่าเบญจพรรณ
ครับ
ก็คือป่าที่อายุใกล้ยี่สิบห้าแล้ว
ถุยนั่นเป็นเจเพศ ไม่ใช่ครับป่าเบญจพรรณป่าเบญจพรรณ
ก็เรื่องเลยนะโอเค ป่าเบญจพรรณคือป่าที่มีต้นไม้ที่แบบหลากหลาย
เรียกว่าเรียกได้ว่าหลากหลายแบบครบ
หลักๆใช่หลักๆก็จะมีเอ่อมะค่าพยุง
มะค่าพยุง แล้วก็ต้นอะไรครับ
ต้นสัก
ต้นสักต้นต้นที่แบบใกล้สูญพันธุ์ใกล้หมดอย่างเงี้ยครับ เรามาปลูกกัน
โดยหลักๆเนี่ยที่ที่เห็นจากป้ายจากป้ายนะครับที่เขาเตรียมไว้ก็จะเป็นต้นพยุงเป็นหลักนะเรียกได้ว่าเป็นต้นไม้ฮิตมากเลยสำหรับการโดนลักลอบตัดเนี่ย
ครับผม นี่ใช่ ฮิต นั่นแหละหมดหมดเพราะอย่างนี้แหละครับ
เราก็เลยมาปลูกซะเลยดูสิยังจะมาตัดอีกไหม
<laughs> ปลูกไว้ก็ตัดไม่ใช่
เราปลูกเพื่ออนุรักษ์ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ในศูนย์วิจัยครับก็น่าจะเจ้าหน้าที่ช่วยดูแลได้เป็นอย่างดีเอาละ
โอเคปลูกอนุรักษ์ช่วยกันอนุรักษ์ ครับผม อ่ะ
เรามา
มาปลูกกันดีกว่า
เริ่มปลูก ต้นไม้ต้นน้อยกันเลยดีกว่า ถ้าจะไม่พลาดนะครับ ต้นไม้ในที่เรามาปลูกวันนี้ทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ สามพันต้น
สามพันสามพันต้นสามพันหลุมครับ
ก็เมื่อกี้คุยกับทีมงานของลามิน่าแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราคุยแล้วว่าเออเดี๋ยวคนอื่นเนี่ยปลูกสักห้าร้อยพอนะ
น่าที่เหลือ
อีก สองพันห้าร้อย เดี๋ยวพวกผมเนี่ย
เดี๋ยวจัดให้
จัดการเอง
เดี๋ยวรู้เลย
จัดการให้เจ้าหน้าที่เขาปลูก
<laughs> ครับอ่ะเริ่มปลูกกันเลยดีกว่า
ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเรามาปลูกเพื่อการที่จะปลูกปุ๊บจบไปไม่ใช่นะครับ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ตรงนี้เรามีการร่วมกันกับทางลามิน่าเนี่ยมีการประสานงานกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นชุมชน
ทางหน้ากับศูนย์เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นแล้วก็ชุมชน
ในการที่จะช่วยดูแลให้ต้นไม้
เติบโตไปสืบเนื่องต่อไปเรื่อยๆ
พวกนี้เนี่ย ใช่
อ่า
แล้วบรรยากาศ
อนุรักษ์อนุรักษ์ช่วยกันอนุรักษ์
บรรยากาศถือว่าดีมากเพราะว่า
เออ
เมื่อวานฝนตกแล้วเย็นๆชื้นๆหน่อย
เรียก เรียกเรียกเรียกได้ว่าโอ้โหตอนนี้เนี่ยอากาศดีมากตัวเปียกกันเรียบร้อย
มันชื้นไง
<laughs> เอาละโอเค
เรียบร้อยครับก็หนึ่งต้นจากสามพัน
หนึ่งต้น
ต้นเนาะจริงๆเราทำกันไม่หมดหรอกเพราะว่า
อืม
ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจจากพี่ๆจากลามิน่าเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น
พี่ๆสื่อแฟนเพจลามิน่า
ใช่เดี๋ยวลองดูรอบๆเนี่ยจะเห็นว่าคึกคักคนเยอะมากเลยทีเดียวนะฮะ
ครับ ใช่
แป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวก็
เนี่ยแป๊บเดียวจากจากสุดนู้นเนี่ยไปจะสุดแล้วนะครับเนี่ย
อ่า เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ
เดี๋ยวไปชมบรรยากาศรอบๆกันเลยดีกว่าว่างานเป็นไง
กันต่อดีกว่าครับเดี๋ยวเราไปลุยปลูกกันต่อเลย
ครับผมครับผมแล้ววันนี้นะครับเราอยู่ในงานรักโลกกับลามิน่าครั้งที่เก้านะครับโดยดำเนินงานมาตลอดเก้าปีนะครับจะขาดแม่งานไปไม่ได้เลยครับกับพี่จันทภาสายสมรนะครับพี่จันวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องโคกสวัสดีค่ะแฟนๆรายการ
ครับพี่
Autospinn ค่ะ
ครับพี่ภาพรวมแรงงานนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่เป็นไงมาไง
โอ้น่าสนใจมากเลยค่ะว่าปีนี้ก็มีผู้คนเข้ามาร่วมงานคับคั่งมากขึ้นยิ่งกว่าปีที่แล้วอีกค่ะโคก
ใช่ครับคน
ค่ะ พี่ว่ารวมๆแล้วน่าจะมากกว่า สี่ร้อย ท่านนะมาจากหลากหลาย
ใช่ใช่ครับ
วงการและก็ชุมชนเลยค่ะ
ครับโดยที่เป็นการดำเนินงานมาเก้าปีนะครับเริ่มต้นจากยังไงนะครับพี่เริ่มต้นจาก
คือเมื่อเก้าปีที่แล้วค่ะเราเริ่มต้นคิดว่าเอ๊ะเราทำเรื่องของการศึกษามานานประมาณตอนนั้นก็ประมาณเจ็ดปีแล้วนะคะมีการสร้างโรงเรียนมอบให้ในบริเวณ
เจ็ดปีอ๋อ ใช่ที่เราไปกันก่อนหน้านี้อ๋อครับ
ชุมใช่ชุมชนต่างๆที่อยู่ห่างไกลนะคะแล้วก็บอกว่าเอ๊ะทรัพยากรธรรมชาติของเราณวันโลกก็ร้อนขึ้นทำยังไงที่ลามิ่น่าฟิล์มเนี่ยจะตอบแทนสังคมได้
ใช อืม
ก็เลยด้วยด้วยการแนะนำของพี่สันตินะคะที่เป็นกัลยาณมิตรกับเราเนี่ยพี่สันติประธานกลุ่มกระทิงโทนบอกว่าคุณจันงั้นเรามาติดฟิล์มให้โลกกันไหม
ครับผม อื
พี่ก็
ม
แบบ
ใช่เรา
ปังเลย
ติดฟิล์มให้รถแล้วก็ติดฟิล์มให้โลกด้วยครับตอบแทน
ใช่ค่ะเพราะว่าฟิล์มของเราที่ก็มีหน้าที่ลดความร้อนเข้าสู่ตัวอาคารบ้านเรือนแล้วก็รถอยู่แล้วเนี่ยทำไมเราไม่ช่วยกันลดความร้อนที่เข้าสู่โลกของเราโดยการปลูกต้นไม้ล่ะ
ใช่ครับผม อืม
ก็เป็นการเริ่มต้นกิจกรรมดีๆ ร่วมกันนะคะก็ปีแรกเลยเราไปปลูกป่ากัน
ครับผม
เจ็ดสิบ ไร่ที่สระแก้วค่ะ
โอ้เจ็ดสิบไร่
ค่ะแต่ว่ามันก็ไม่ง่ายไงคะน้องโคเพราะว่า
ครับผม ไม่ง่ายใช่ครับ
เวลาเราปลูกไปแล้วเนี่ยเราก็มาพบว่าต้นไม้ที่เราปลูกที่นั่นน่ะเจ็ดสิบ ไร่มันรอดแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะซึ่งก็น่าเสียดายมากเพราะว่าเราปลูกกันตั้ง
อ๋อ เสียดาย
สองหมื่น ต้น
โอ้
นะรอด หกพัน ต้นค่ะ
ครับผมก็คือต้องหลังจากปลูกนี่แล้วก็ต้องมีคนคอยดูแลมีทีมงานดูแลต่อใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะนั่นแหละเป็นที่มาว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปทำกิจกรรมอื่นๆอีกสอง สองกิจกรรมนะคะมีการปลูกเอ่อเรียกว่าเพิ่มแร่ธาตุให้กับโป่ง
อืม
ให้กับสัตว์ป่าแล้วก็ปลูกต้นไม้รอบๆบริเวณโป่งนะคะไม่ใช่สร้างโป่งเทียมนะคะเป็นการไปเติมโป่งที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้อุดมสมบูรณ์มากขึ้นนะคะที่อ่างลือในแล้วก็มีการในเรื่องของทำปะการังเทียมที่สัตหีบ
ครับผม อ๋อ โอ้อัง ครับผม
พอมาปีที่สี่ค่ะเราก็เลยกลับมาในเรื่องของต้นไม้ต่อแล้วก็จากประสบการณ์ที่เราเรียนรู้จากสระแก้วว่าเราปลูกไปแล้วเนี่ยแล้วเราก็ทิ้งเลยปรากฏว่ามันรอดแค่
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งสูญเสีย
อ๋อ
มันเป็นความตั้งใจของพวกเราใช่ไหมน้องโค้กวันนี้ปลูกไปกี่ต้นแล้วคะเนี่ย
ใช่โอ้วันนี้ผมปลูกไปประมาณห้าหกต้นแล้วใช
อ่าอยากให้รอด่หมดเลยใช่ไหม
อยากให้รอดหมดทุกต้นเลย
ใช่ไหมพี่ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันแล้วก็เลยคุยกับทางนักวิชาการว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีที่ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยรอดมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก็ไปเจอกับคุณดุริยะที่ราชบุรีนะคะแล้วก็มองกันว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราปลูกในบริเวณที่เป็นสถานีวนวิจัยซึ่งสถานีวนวิจัยนี่เป็นพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมอยู่ดั้งเดิมค่ะโค้กอย่างที่เราเห็นนะคะเดิมเนี่ยเป็นสภาพป่าสมบูรณ์ตอนนี้ก็เสื่อมโทรมหมดแล้วแล้วก็นักวิจัยกลับมาฟื้นฟูสภาพป่าให้ดียิ่งขึ้นนะคะ
ครับผม อืม ครับพี่ ใช่ อืม
เราปลูกกับนักวิจัยของทางกรมป่าไม้โดยกล้าของทางกรมป่าไม้แล้วก็ให้งบดูแลต่อเนื่องอีกสองปีปรากฏว่าอัตราการรอดเปลี่ยนจาก
ครับพี่ อ๋อ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเท่าไหร่รู้ไหมคะ
เท่าไหร่ครับพี่
ให้เดาให้เดา
เจ็ดสิบ
อ่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้
นั้นต้นไม้เกือบทั้งร้อยต้นที่เราปลูกนะคะ
โอ้ ครับ
รอดหมดนะ
โอ
จากโครงการที่สี่เป็นต้นมาจนถึงโครงการที่เก้านะคะเรากับทางกรมป่าไม้ก็เลยเรียกว่าจับไม้จับมือกันแล้วก็ร่วมมือกันในทุกๆปีนะคะตอนนี้เราปลูกมาครั้งอีกห้าสิบไร่ก็จะเป็นสามร้อยหกสิบไร่แล้วค่ะ
้ ครับ ครับพี่ โอ้ก็เรียกได้ว่าคนที่มาร่วมปลูกเนี่ยเห็นผลการปลูกของเรารอด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือแบบชื่นใจ
ปีที่แล้วที่มาเนี่ยกลับไปป่านนี้โตโตแล้วนะคะสักสองสามปีเนี่ยต้นไม้จะโตขึ้นมาประมาณหัวเราแล้ว
อ๋อ สองสามปีก็ประมาณนี้เลยไหมครับพี่อ๋อ
ใช่ค่ะประมาณศีรษะเราแล้วค่ะ
ครับผมและนี่ก็ถือเป็นโครงการดีๆจากลามิน่านะครับที่เรียกว่าตอบแทนคุณแผ่นดินครับผมกับการติดฟิล์มให้โลกนะครับอ่าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณแม่งานอย่างพี่จันจันทภาสายสมรนะครับ
ยินดีค่ะขอบคุณรายการด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับพี่ครับสวัสดีครับขอบคุณครับพี่ครับก็ขอขอบคุณบริษัทเทคโนเซลเฟนะครับผู้นำเข้าและติดฟิล์มรถยนต์และอาคารฟิล์มลามิน่านะครับกับโครงการดีๆครั้งนี้เออ
อ่า เรียกว่าสนุกเต็มที่กันทุกคนเลยครับ และอย่าลืมครับผมช่องทางการติดตามพวกเราครับผมทาง
อืม
Facebook ครับ autospin dot fan แล้วก็ YouTube ครับผม Autospinn Channel ครับ Twitter at Autospinn ครับ และทาง Instagram ครับผม autospin underscore ig ครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็คงต้อง
สำหรับวันนี้ขอลาก่อนนะ
ขอลาไปก่อน เดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรสนุกๆ หรือการรีวิวรถอะไรเนี่ย เรามาฝากกันรวดเร็วเช่นเดิมครับ ยังไงวันนี้คงต้องลาไปก่อนเนาะอีกสักที
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม